แกรม เอ ไอ นะครับที่สามารถพากย์เสียงได้นะครับ นั่นก็คือตัวของ ElevenLabs นะครับ ElevenLabs นั้นเป็นเว็บไซต์ซอฟต์แวร์ที่ช่วยทำให้ ผมสามารถสร้างนะครับ ช่องเกี่ยวกับตัวของการพูดภาษาอังกฤษได้เหมือนคนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็มันสามารถทำให้คุณนั้นผ่านกฎใน YouTube ได้นะครับ เพื่อทำให้คุณสามารถสร้างรายได้จาก YouTube ได้นะครับ โดยการใช้เสียงเป็นสังเคราะห์นะครับ ที่เป็นรูปแบบเหมือนมนุษย์จริงๆนะครับ ElevenLabs นะครับเป็นซอฟต์แวร์ของอเมริกานะครับ ผมใช้มาประมาณ ห้าถึงสิบ ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ เป็นราคาที่ถูกที่สุดนะครับ free plan ก็ประมาณ สาม เหรียญนะครับ สี่ เหรียญกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น dashboard นะครับ <coughs> dashboard ตัวนี้ก็จะเป็น dashboard ที่เราช่วยทำให้ คุณสามารถนะครับหาเสียงที่คุณต้องการได้นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับในช่อง YouTube ของผมด้วยกันแล้วกันนะครับยังไงก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ เพื่อพูดคุย กันใต้วิดีโอนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ตัวของ ElevenLabs นั้นเป็นซอฟต์แวร์ที่ทำให้เราสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นกดเป็นภาษาไทยก่อนนะ ตัวของ ห้องเสียงภาคนะครับ ทรัพยากรนะครับ มีหลากหลายเสียงนะครับ ที่เราสามารถใช้ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวของโปรแกรมเสียงนะครับ ที่มันมีอยู่ข้างในนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าใช้ฟรีนะครับ มันไม่สามารถใช้ได้นะครับ การที่เราใช้ฟรีไปมันไม่มีใบอนุญาต certificate นะครับใบ cert ของโปรแกรมนี้ที่เอาไปลง ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เราโอกาสเสีย ในเรื่องของการจ่ายนะครับ จ่ายรายเดือนก็จะมีตัวของ Master Card นะครับ Visa นะครับ American Express Card ครับ Apple Pay นะครับ Google นะครับ สามารถจ่ายได้นะครับ บัตรเครดิตก็สามารถจ่ายได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ประมาณหนึ่งเหรียญนะครับสิบเอ็ดเหรียญนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ถือว่าโอเคในการใช้งานได้นะ อันนี้ก็อยู่ประมาณสิบชั่วโมงนะครับ หรือถ้าเป็นนี้ก็จะประมาณสิบเสียงนะครับ ได้นะครับสามสิบนาทีนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ อักขระตามที่ใช้งานนะครับ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นะครับต่อ หนึ่งพัน อักขระนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ในการ อ่ะสังเคราะห์เสียงก็จะมีตัวของข้อมูลที่เราเอาไปใช้ได้เป็นอ่าคนที่เราเลือกนะครับ การสนทนาแอนิเมชันนะครับ สังคมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียง อันนี้ก็คือจะเป็นแนวทางส่วนของเสียงพวกนี้นะครับ วิธีการพูดนะครับ คือมันก็จะมีตัวของที่เราสามารถ บันทึกเองนะครับ จากไฟล์ข้างนอกแล้วก็มาใส่ข้างในนี้นะครับ และก็สามารถตั้งเสียงได้นะครับ ความคมนะครับ ความชัดนะครับ แล้วก็ เสียงของ ที่คนในในโปรแกรมเนี่ยครับเปล่งออกไปนะครับยังสามารถตั้งได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเสียงนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ค่อยตั้งนะครับ เพราะว่ามันเสียงมันมาจากตัวนี้ดีแล้วนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ในการ เสียงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการก๊อปเสียงพวกที่เราใช้ใน Chat GPT นะครับ มาใส่ตรงนี้แล้วก็กดสร้างนะครับ Render มันก็จะออกมานะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เสียงก็อยู่ประมาณนี้นะครับในการใช้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้แบบเยอะแยะมากมาย แล้วก็ไม่ได้ใช้แบบยุ่งยากหลากหลายขั้นตอนนะครับ แค่ก๊อปแล้วก็วางแล้วกด paste นะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้เสียงตัวของคนที่พากย์เสียงออกมานะครับ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เกี่ยวกับการใช้ตัวของ eWinLab ครับ ก็ยังมีประมาณนี้นะครับ ก่อนจากไปนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ ในช่อง Princenaphat ผมด้วยกันแล้วกันนะครับ มีเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำ YouTube นะครับ โดยที่เราไม่ต้องออกหน้ากล้องนะ